มันมีเรื่องชั่วๆเรื่องเน่าๆเกิดขึ้นที่กรมแรงงานเพิ่งเกิดในยุคที่รัฐมนตรีพิพัฒน์จากพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ดี เอส ไอ เนี่ยได้รับคำร้องเรียนมาแล้วไปตรวจสอบว่ามีการทุจริตใบอนุญาตทำงานคนต่างด้าวโดยแรงงานต่างด้าวแต่ละคนโดนเรียกค่าตงเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย ไม่มีที่มาที่ไปเป็นค่าอะไรแม่ก็ไม่บอกอ๋อแน่นอนที่สุดแม่งจ่ายเป็นเงินสดวงเงินที่ต้องจ่ายเป็นค่าหมาแดกเนี่ยนะเก๋าเจี๊ยะสี่เดือนสี่เดือนแม่งฟาดไปห้าหกพันล้านบาททุเรศทุลังไหมคือเรื่องของเรื่องแม่งเกิดขึ้นจากกระทรวงแรงงานต้นทางของเราที่รัฐมนตรีพิพัฒน์เป็นรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคนออกนโยบายเร็วๆแบบนี้ออกมาไม่รู้ใครแม่งหัวหมอไปช่วยคิดหรือท่านรัฐมนตรีคิดเองใครไม่จ่ายก็นั่งรอไปมันไม่ผิดเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือถ้ากูไม่รับรองมึงก็นั่งรอไปคำถามที่ไม่ควรปล่อยผ่านคือใครได้ประโยชน์ออกประกาศนี้มาทำเหี้ยอะไรใครสั่งให้ออกนโยบายนี้ภูมิใจไทยจะรับผิดชอบความพินาศของระบบราชการไทยครั้งนี้ได้ยังไงมันทุจริตชัดเจนถ้าคุณไม่จ่าย สองพันห้าร้อย บาทแม่งไม่เอาเข้าระบบมาแล้วเหรอจะต่อเอางั้นนั่งรอลูกพี่ลูกพี่ สองพันห้าร้อย ครับเอามึงเข้าไปต่อได้ผู้ใหญ่เตือนพิพัฒน์แล้วแต่ว่ารัฐมนตรีของภูมิใจไทยเกิดหูดับฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ยินพวกคุณแม่งทำเหี้ยไว้เยอะแรงงานที่ดินทำสนามบินหัวสวเขากระโดงทั้งหมดที่มาจากพรรคภูมิใจไทยที่หัวหน้าพรรคอยากจะเป็นนายกใจแทบขาดนี่คือผลงานคุณทั้งนั้นผลงานคุณทั้งนั้นจริงๆ